ครับวันนี้ทีมงาน PS.group นะครับได้มาติดตั้งน้ำที่เป็นตะกันนะครับ อยู่ที่บ้านสันหลวงนะครับ ตำบลหัวง้มนะฮะอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำดิบของลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสน้ำดิบ อันนี้เป็นน้ำดิบนะครับของลูกค้านะครับ วัดค่าได้นะครับ วัดค่าได้ประมาณ เกือบถึง 425 นะครับ ทีนี้ทีมงาน PS.group นะครับได้ติดตั้ง เราจะใช้ตัวถังกรอง 8 นิ้วนะครับ ข้างในจะเป็นแคปจีนะฮะ ตัวนี้เราจะมีแคปจีก้อนใหญ่นะครับ เอามาใส่ใน ถัง น้ำ1,000 ลิตรนะครับ อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใช้ตัวกรองนะครับ ตัวกรองตัวนี้ ก็จะมีตัวแคปจีนะครับที่ใส่อยู่ข้างใน นะครับแคปจีตัวนี้มีประโยชน์ยังไงแคปจีตัวนี้มีประโยชน์ มันจะปล่อยประจุลบนะครับ เอาไปต้านประจุบวกของน้ำที่มันเป็นคราบตะกันกับหินปูนนะครับ แล้วก็จะ ทำให้น้ำที่เป็นประจุบวกเนี่ย ตกตะกอนนะครับ เป็นเหมือนกับเมือกนะฮะเสร็จแล้วเราก็ใช้ ปั๊มดูดจากแท้งขึ้นมาอีกทีนะครับ เอามาใส่ก้อนตัวนี้ แล้วก็จะพ่วงด้วยบิ๊กอูตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะกัน ไอ้พวกที่ตะกอนนะครับ ให้หลุดไป ที่จะหลุดไปในบ้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาวัดทีนี้เราก็จะมาวัดไอ้ดูน้ำ ที่ผ่านกรองอีกทีว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ถ่ายสดๆเลยนะครับ ตัวนี้จะมีแก้วน้ำอยู่2ตัวนะครับ แก้วตัวนี้คือน้ำดิบนะครับ ค่าก็อยู่ประมาณ400เกือบ425นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำที่ผ่านกรองลงมานะครับ มาดูนะครับ เรามาเทียบค่าดู นะครับ หินปูนหายครับ โอเคครับตัวนี้อายุการใช้งาน ยาวนานยิ่งกว่าสารกรอง ที่เป็นเรซินทั่วไปนะครับ โอเคครับ